กรรมแล้วก็อยากให้เบต้าเขาดูแลบัญชีของเราอะไรเงี้ยเขาก็จะดูแลให้เนาะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับคุณสว่างไปไหนมาดูแลช่องขอย้ำเลยนะคะมีเสียงเพลงนะคะไม่ผ่านแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นในสตอรี่นะคะ คลิปสั้นนะคะช่วยกันค่ะเพื่อนค่ะเราช่วยกันนะคะเปิดช่องทางนะคะเพื่อนเนาะขอบคุณจ้าไปเล่นช่อง <laughs> ทำนิดๆหน่อยๆขอบคุณค่ะ เพื่อนที่มีโอกาสก็เข้ามาคุยกันแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้กันและกันเนาะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ กลางวันยังไงก็ตามหากันไม่เจอนะ <laughs> ขอบคุณน้องฝันกลางวันนะน้องส้มเปรี้ยวก็ทักทายน้องฝันกลางวันด้วยให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะน้องบอกว่าน้องยังไม่ได้เปิดหมวดมืออาชีพค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะส่วนคุณส้มก็เป็นน้องสาวที่น่ารักนะคะเพื่อนๆนะก็มีอะไรก็คุยกันค่ะยามเช้าเนาะเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะเพื่อนๆเนาะ ที่มาช้าเพราะอะไรเพื่อนๆนะก็มีอะไรก็คุยกันค่ะยามเช้าเนาะเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะเพื่อนๆเนาะ ที่มาช้าเพราะอะไรเนาะ บางท่านก็สมัครนะคะเบต้าเขาเรียกเบต้าแหละเนาะ ก็อยากรู้อะไรก็เข้าไปสอบถามได้นะคะเขาบอกว่าคนนั้นนะคะคุณเสถียรคำหารเนาะก็เป็น ครีเอเตอร์ท่านหนึ่งนะคะที่สำเร็จแล้วเนาะเพราะว่ามีสัญลักษณ์เครื่องหมายการนี้ไม่มีใครทิ้งใครนะคะพี่ใหญ่ที่สำเร็จไปแล้วก็ต้องกลับมาหาน้องๆเนาะพี่พรสกุลก็ทักทายน้องลุงนภายินดีให้คำแนะนำเที่ยวค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะ ที่นี่ก็มีบริการเหมือนทุกที่ไปเนาะสวัสดีน้องฝันกลางวันจ้าน้องลุงนภาทักทายน้องลุงนภานะคะสวัสดีน้องสว่างด้วยครับนะคะ คุณพี่วิราชเนาะพี่ชายของเรานะคะก็มาให้กำลังใจนะคะคุณอุดมค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวซิมมีเวลาเนาะซิมก็จะเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ๆเนาะ เดี๋ยวพี่ซิมประสบการณ์เราก็บอกต่อกันเนาะแต่บางท่านก็ที่สมัครอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเบต้าอะไรใช่ไหมคะก็สามารถอยากรู้อะไรก็เข้าไปสอบงานให้มีความสุขนะคะขอบพระคุณมากๆที่แวะมาทักทายพี่ซิมเนาะบางครั้งนะคะพี่ระบบเขาก็อยากให้เราไปเจอโปรไฟล์ใหม่ๆเนาะขออ่านนะคะคู่หูดูโอไปไหนเนาะไม่มานะคะ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะขอบคุณสำหรับหัวใจคุณวิไลวันสวัสดีเพื่อนๆที่มีโอกาสก็เข้ามาคุยกันแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้กันและกันเนาะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นะน้องดาพี่ซิมรู้สึกว่าไปกรีดยางนะคะเมื่อเช้านี้เนาะเจอกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะสวัสดีตอนเช้าวันทำงานครับผมอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆเข้ามาแบบอยู่ด้วยกันแล้วทำงานแบบมีความสุขอะเนาะอยากเห็นรอยยิ้มค่ะ ตอนมีดีหมดนะคะ คู่หูดูโอไปไหนเนาะไม่มานะคะ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะขอบคุณสำหรับหัวใจ คุณวิไลวันสวัสดีกับเพื่อนๆเลยเนาะน้องดาก็ยังอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะน้องดาก็อยู่ น้องนภัสก็ยิ้มเปื่อยๆอยู่ด้านบนนะคะ คุณกองศรีก็นั่งเป็นประธาน บรรยากาศด้านหน้านะคะ มีนกนะคะ บินไปบินมานะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ผ่านมาหน้าบ้านเนาะอาจจะไปบ้านเพื่อนอยู่อ่านไปตอบนะคะ เมื่อวานนี้ก็ได้ไปดูหลังบ้านให้เพื่อนๆมาค่ะ บางทีน้องซิมก็จะหายไปสักพักนึงเที่ยวค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะ ที่นี่ก็มีบริการเหมือนทุกที่ไปเนาะสวัสดีน้องฝันกลางวันจ้า น้องลุงนภาทักทาย น้องลุงนภาทำไปคนเดียวไม่ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะพอเรายิ่งโตเราก็ยิ่งรู้ไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เราจะเรียนรู้ไปพร้อมกันไปเรื่อยๆค่ะนะคะจ้านะคะ พี่ใหญ่ของเราก็คือคุณกองศรีจ้ามาอีกหนึ่งท่านเนาะ น้องส้มก็สวัสดีทักทาย คุณอุดมจ้าอุดมน้องวิไลวันด้วยจ้านะคะ น้องวิไลวันคุณแหม่มก็มายิ้มเปื่อยๆอยู่ด้านบนเนาะมาส่งกำลังใจวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ คุณเสถียรก็สำเร็จทุกอย่างแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะเป็นกำลังใจนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะเขาบอกว่าอะไรนะ พี่ๆที่ซาเพลินค่ะ สวัสดีค่ะ แวะเติมกำลังใจค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยน้องส้มนะคะ วันนี้มาเปิดบ้านให้พี่สนิทเนาะเห็นมีพี่ที่เรา ทำงานมีงานประจำไปด้วยนะคะ แต่เราก็จะพยายามนะคะ สวัสดีคนไกลบ้านค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับถึงผ่านไปแล้วก็ เหมือนกันเนาะเหมือนกันเลยนะคะ แต่ยังไงก็เนาะเราก็พยายามทำให้ถูกกฎถูกจ้านะคะ เสียงรถนะคะ เสียงรถบริษัทนะคะ ผ่านไปรับพนักงานอีกแล้วเนาะก็จะมีประมาณ2ไม่ทิ้งกันค่ะเพื่อนค่ะ มีอะไรก็ซิมก็จะแนะนำได้ สิ่งที่ซิมแนะนำได้ซิมก็จะแนะนำนะคะ ถ้าซิมบางครั้งบางเพื่อนๆนะ ก็มีอะไรก็คุยกันค่ะยามเช้าเนาะเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะเพื่อนๆเนาะ ที่มาช้าเพราะอะไรทอดปลาสลิดใช่ไหมโอเคได้เลยค่ะ ไปด้วยจ้าไปด้วยจ้าโอเคค่ะน้องส้มเนาะเปิดตาจ้าพี่สนิทเฮงๆปังๆจ้า ตรงนี้เขาไปจัดการยังไงอะไรเงี้ยถ้ารู้แล้วก็อยากเอานำมาแบ่งปันเนาะแบ่งปันแล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้ พี่ๆไงก็ไม่ทิ้งกันนะคะเพื่อนๆเนาะ เราอย่าคิดว่าเราเข้ามาในวงการนี้แล้ว มาในระบบ Facebook แล้วฉันจะต้องทำไปคนเดียวมันจิ้มเข้าไปหน้าจอนะคะวิดีโอก็ จะขึ้นเล่นเลยนะคะ เพื่อนแต่ถ้าเราแบบเจอปุ๊บเลื่อนมาเจอปุ๊บอยู่ชายนะแตะไม้แตะมือเกาะเกี่ยวกันไปเกี่ยวก้อยกันไปค่ะเพื่อนค่ะ เรามาตรงนี้เราต้องมาทักทายกันสวัสดีคำว่าสวัสดีวันก็มีรถติดมั่งอะไรมั่งเนาะ นะคะ เข้ามาทักทายเพื่อนๆได้นะคะ อยู่กับคุณส้มเปรี้ยวพาเพลินค่ะ น้องสาวคุณเพื่อนๆนะ ก็มีอะไรก็คุยกันค่ะยามเช้าเนาะเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะเพื่อนๆเนาะ ที่มาช้าเพราะอะไรก็เมื่อเช้าเห็นเปิดไฟที่บ้านแต่เช้าเลยนะคะ ตื่นเช้าเหมือนกันนะ ตื่นเช้าเหมือนกันเนาะ <laughs> เมื่อคืนนี้พี่6:15เนาะเช้านี้เนาะก็เราเสียรายเดือนค่ะเขาก็ให้คำปรึกษาเราแหละ ใช่ค่ะคุณส้มเนาะนะคะอาจจะมีธุระอยู่มี2ท่านแล้วนะคะ3ท่านน้องส้มเลยนะคะขอบคุณน้องส้มมากๆค่ะไปแว้นอยู่หรือเปล่าเช้านี้หรือว่าออกกำลังกายพบเจอกับ เพื่อนใหม่ๆด้วยเพื่อขยายโปรไฟล์ไปใหม่ๆบางทีเราจะอยู่แต่ห้องเดิมๆไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะงานให้มีความสุขนะคะขอบพระคุณมากๆที่แวะมาทักทายพี่ซิมเนาะบางครั้งนะคะพี่ระบบเขาก็อยากให้เราไปเจอโปรไฟล์ใหม่ๆเนาะขอใจกันทุกๆขั้นค่ะวงการนี้ถึงจะสำเร็จไปแล้วหรือว่ายังไม่สำเร็จนะคะเพื่อนค่ะก็ยังต้องมีเพื่อนนะคะเพราะว่าเราทำไปคนเดียวไม่ได้แน่นอนเนาะพี่สนิทยินดีต้อนรับน้องโดมน้องวิไลวันด้วยจ้านะคะน้องวิไลวันคุณแหม่มก็มายิ้มเปื่อยๆอยู่ด้านบนเนาะมาส่งกำลังใจวันนี้คอมเมนต์แล้วพี่ระบบเขาก็จะมีคะแนนขึ้นมาให้เราใช่ไหมคะพี่พรก็ยังอยู่ค่ะพี่พรขอบคุณพี่พรนะคะที่ยังอยู่กับน้องค่ะขอบนะคะมีทุกวันนะคะทุกนาทีเนาะถ้าเราเจอใครนะคะเพื่อนๆค่ะแต่เข้าไปห้องไลฟ์พยายามเนาะขอต้อนรับคุณพี่อดมเนาะ ก็มีโอกาสก็ไปทักทายคุณอุดมนะคะคุณอุดมก็กำลังตามหาพี่หมื่นอยู่น้องดาก็ บรรยากาศด้านหน้านะคะมีนกนะคะบินไปบินมานะคะขอบคุณนะคะที่ผ่านมาหน้าบ้านเนาะอาจจะไปบ้านเพื่อนอยู่นะคะมีคุณ อะไรนะคนไกลบ้านเข้ามาทักทายยามเช้าเนาะสวัสดีค่ะพี่สาวสวัสดีค่ะน้อง คุณส้มเปรี้ยวไม่ทิ้งกันค่ะเพื่อนค่ะมีอะไรก็ซิมก็จะแนะนำได้สิ่งที่ซิมแนะนำได้ซิมก็จะแนะนำนะคะถ้าซิมบางครั้งบางคุณโอบนะสู้ไปด้วยกันจ้าน้องส้มบอกเนาะ คุณโอบก็ทักทายน้องลุงนภาเนาะคุณโอบก็น่ารักนะคะเพื่อนๆสำเร็จนี้น้องซิมก็จะเอาเรื่องดีๆมาเล่าให้พี่ๆฟังเนาะก็เป็นพื้นฐานของการทำงานนี่แหละบางท่านนี่ยังไม่เข้าใจอีกหลายเรื่องนะคะเพื่อนค่ะอาเพลินค่ะสวัสดีค่ะแวะเติมกำลังใจค่ะขอบพระคุณมากๆเลยน้องส้มนะคะวันนี้มาเปิดบ้านให้พี่สนิทเนาะเห็นมีพี่เมื่อเช้านี้ก็ทักทายเพื่อนๆเห็นคุณโอบมานะคะสวัสดีปังปังทุกท่านนะคะสวัสดีครับมาแล้วครับทันไหมทันทักทายกันอะไรประมาณนี้แล้วก็ ค่อยๆไปเปิดบ้านเนาะเพื่อนๆเนาะมันก็จะทำให้เปิดค่าการมองเห็นหรือว่าเพื่อนๆที่เข้ามานะคะอาจจะมาฟังเนาะอาจจะมาฟังนะคะเปิดเลยค่ะไม่มีอะไรเสียหายค่ะนี่น้องส้มแนะนำเปิดเลยค่ะไม่มีไปจนจบนะคะถ้ามีโฆษณานะคะก็รับชมโฆษณาให้จบนะคะรับชมโฆษณาให้จบแล้วก็มากดถูกใจจะอ๋อขอบคุณค่ะน้องฝันกลางวันพี่ซิมขอขอบพระคุณอ๋ออันนี้อีกหนึ่งโปรไฟล์ใช่ไหมคะขอบคุณมากๆสำหรับทำดาวตกที่บ้านพี่ซิมนะคะขอบพระคุณดีจ้า11อะไรนะ หนึ่งในร้อยขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเนาะแล้วก็คุณไงอะไรยังไงเราก็ค่อยๆบอกค่อย ๆ อะไรกันไปนะคะเราจะทำไปปุ๊บเดียวมันไม่ได้ค่ะเพื่อนค่ะ ทุกอย่างเป็นการเรียนรู้นะคะ ประสบการณ์ทั้งนั้นเลยนะคะ สวัสดีได้พบเจอกับเพื่อนใหม่ ๆ ด้วยเพื่อขยายโปรไฟล์ไปใหม่ ๆ บางทีเราจะอยู่แต่ห้องเดิมๆไม่ได้นะคะเพื่อนค่ะ เพราะว่าลบทีๆเยอะๆถ้าเรากำลังสะสมเวลานาที ก็จะทำให้เวลานาทีเราหายไปนะคะเพื่อนค่อยๆ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสกันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าท้อง